บ้านแล้วเขาแนะนำหนูแต่หนูไม่มีไลน์กับเบอร์ทางทาง
ถ้าข้างบ้านทำไปแล้วเหรอ
เขามีคนรู้จักที่แนะนำเขามา
อ๋อ
แล้วเขามาบอกหนูแล้วหนูยังไม่ทันได้ถามเขาพี่สาวหนูเขาติดตามในในเพจ
อ๋อ
เขาเลยแนะนำหนูมา
อ๋อเหรอ
ใครอยู่โซนอีสานเตรียมตัวเจอกันได้เลยนะคะ เราจะเริ่มกันที่สมุทรปราการค่ะ ตรงบางพลีร้านลิตเติ้ลลอบคาเฟ่ค่ะ เยื้องวัดศรีวารีน้อย เสร็จแล้วเราจะไปต่อกันที่ปราจีนบุรีค่ะอเมซอนนิคม สามศูนย์สี่ นะคะ แล้ววันเสาร์นะคะ เราจะเจอกันที่อุบลค่ะร้านลิตเติ้ลลอบคาเฟ่แล้วก็มุกดาหารนะคะที่อเมซอนจำชื่อสาขาไม่ได้ลูกค้า add ไลน์ที่หน้าโปรไฟล์มาขอรายละเอียดนะคะสำหรับสุรินทร์ค่ะ เราเจอกันที่โรงแรมโซรินนะคะใครอยู่ใกล้ที่ไหนจองคิวกับน้องปาได้เลยค่ะ อยากสักแบบไหนเลือกได้เลยค่ะ อยากได้โปรแถมแบบไหนมีให้เลือกหลากหลายอันนี้เดือนนี้ก็ยังจัดโปรชุดหยิบเงินหยิบทองให้นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศที่พัทยาค่ะ สมุทรปราการฉะเชิงเทราระยองพัทยาบางแสนน้องปลาก็ไปนะโซนอีสานน้องปลาก็ไปค่ะใครอยู่โคราชเจอกันที่โรงแรมเดอะลิสค่ะลพบุรีเจอกันที่อเมซอนสาขาท่าศาลานะคะ ก็พยายามไปสัญจรให้ครบทุกพื้นที่นะคะ สักลายมือกับแมปเปิลได้เช็คลายมือกับแมปเปิลทุกเคสนะคะ เจอแมปเปิลไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ติดตามให้ถูกนะคะแมปเปิลหัตถเศรษฐีแมปเปิลราชบุรีนะคะ อย่าจำคนผิดนะเปิ้ลจะมากับน้องมิงนะคะ ไม่มีทีมงานสักค่ะ ไม่มีชาร์จเพิ่มจ้ะอยากสักชุดไหนจัดเลยค่ะ อันนี้ลูกค้าจัดชุด วี ไอ พี ไปเลยนะคะแถมไฟมั่งมีกันด้วยจ้ะทุกคนโชค